สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผม เข้ามาพบพ้อกับบ่าวนอนนา ชาแนล นะครับผม พบพ้อกันคือเก่าครับพี่น้องยอฟิตคือเก่า เพิ่มเติมก็คือหัวหยุ่งขึ้นพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อไลฟ์สดนะครับ มื้อไลฟ์สดอ่า กลุ่มเปิดนะครับ ไลฟ์สดกลุ่มเปิด ไลฟ์สดกลุ่มเปิด อ่าสิเริ่มโดยประมาณหกโมงกว่านี่แหละครับสิเริ่มแล้ว เพราะว่าเริ่มแต่เว้นเนาะครับเนาะ มันเป็นกลุ่มเปิดก็สิอาจสิบ่โดนเนาะพี่น้องเนาะแต่จั่งใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวนอนนาเด้อครับก่อนเข้าไปชมคลิป อย่าลืมอย่าข้ามโฆษณาเด้อครับผมพี่น้อง เป็นการสนับสนุนบ่าวนอนนาไปในตัวเนาะครับเนาะ เอาสิพาไปเบิ่งบรรยากาศแล้วก็สิเป็นจั่งใดสิม่วนสินี่จั่งใดก็ ไปรับชมกับบ่าวนอนนาเลยนะครับผม ฟ้าบ โอ้ผู้บ่าวคือแต่งหน้าเข้มแท้เนาะผู้บ่าว
อ้าวเขาไปสั่งบ่
สุดยอดน้องหลา ว่าเสียดายบ่ได้เอาเกิบมาให้นำเว้ยใส่เกิบอีกบ่มื้อนี้
ใส่อยู่มีบ่
<laughs> บ่ได้เอามาแล้ว สิไปฮู้บ่
ไอ้เพ่นว่าอยู่บ่ไอ้เพ่น
เขาก็พิมพ์งานแล้ว ได้
เอาเลิกสิมาอีกตัว
สิมาให้ดอกโอ้ยอยู่อยู่พุ่นเด้อยู่สวน
โอ้
บ่ได้อยู่นี่เพิ่นมันอยู่นี่ ตอนไหนคู่จิ้น
หือ ตัดคลิปอยู่ครับ
ตัดคลิป
แต่งหน้าบ่ทันแล้ว
บ่ค่อยว่างนะแต่ละมื้อนี่เนาะ
ฮะ
บ่ว่างนะแต่ละมื้อนี่งานหลายขนาดนะ
โอ้ลูกค้าเว้ายากเว้ย
ปานใดสิไปกินต้มไก่ ใส่สมุนไพรใหม่
ต้มไก่ โอ้ยพู้นล่ะว่างพู้นล่ะ
ตอนได้ล่ะวะ
บ่รู้คือกัน
<laughs> บอสแต่งหน้าอยู่พี่น้อง นั่น สังสังไอ้หัวตะเถิกนั่นพี่น้องขึ้นนี่
ทางผู้ใดก่อน
นั่นหัวตะเถิกก็กวนเฮาขึ้นเด้
เป็นหยัง
เนาะ
ผู้ใด
นั่นเด้
ไส
ปรเมศนั่น
เป็นหยัง
ทำท่าทำทรงคือแต่ตัวเฮาเมื่อคืนนี่เด้
เลาเฮ็ดอิหยัง
เอากับตัวเฮาอันนี้เพิ่นวัดนี่
โอ้
<laughs> จะสั่งเลย
เห็นแล้วตกใจเลย
ห่วย ก็น่าลายอยู่ดอก เบิดทุกคนนั่นล่ะ <laughs> พูนจอมวงการ แต่งตัวคือเก่าพี่น้องแสดงคือเก่า ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ซื้อเข้ามาเด้อครับผมรอบสิบห้าเปิดแล้ว ตุ้ยจักเพลงมื้อนี้
รวมเพลงครูทั้งสามเพลงครับ
สามเพลง เขาแสดงโดนบ่มื้อนี้
บ่ครับ
บ่เนาะ โนซี่ขึ้นช่วงใดโนซี่
ต่อบอท
ต่อบอร์ดเลยเปิดวงกันบ่นี่ อืม โอ้มีแต่ผู้งามๆมีแต่ผู้หล่อๆทีมงาน ทีมงานจับจูดมิวสิก เซอร์ไพรส์ตลอดพี่น้อง การแสดงแต่ละการแสดงแต่ละไลฟ์นี่เซอร์ไพรส์ตลอด บ่แม่นหยังนี่มาซ้อมมื้อสุดท้าย
ผมบ่ทันซ้อมเลย
นั่น อันนี้ก็บ่ทันได้ซ้อมซ้ำ โอ้ มืออาชีพอีหลี เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันพี่น้อง น้องน้องเคสน้องเคสไม่ลงมาบ่
อยู่ในห้องมั้งครับอยู่ในห้อง
อืม
แล้วก็ดนตรีนะอันแดนเซอร์เข้าใช่ไหมหนูให้ไปดีดอยู่ตรงไหเลย แดนเซอร์เขาจะเต้นอยู่ไหเลย
ระหว่างที่พี่แดนเซอร์เต้นหนูก็ต้องดีด
ปึ๊บ ดีดอยู่ไหเออดีดอยู่ไหเลยแล้วก็แบบตุ้ยก็อยู่กับไหกับกับอันนี้เลยตอนแดนเซอร์แล้วบันนี่ จนจบตัวเพลงปึ๊บจังแรงเขาไปตรงกลางพาร์ทสุดท้ายตรงที่ไปโพสอยู่ตรงกลางนะ กับตุ้ยสองคน ตอนจบน่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เขาจะสิเป็นกอออกนะให้ดูให้พวกนู้นเขาไปพร้อมกอเลย
อันนี้อันนี้ซ้อมมาเป็นอาทิตย์เลยมั้นี่
<laughs> มือนีลา
ยังไม่ได้ซ้อมเลย
ผมก็รู้มาก
ขนาดขนาดซ้อมมาเป็นอาทิตย์นึงมาเทสหน่อยเนาะ
เปลี่ยนแบบว่าปรับเปลี่ยนนิดนึง
จกตาและคอร์ดอีหลีหน่อยเนาะ การเตรียมงานพี่น้อง บรรยากาศ ฝน ผู้เป็นแต่ตกดอกฝนคิดว่า บรรยากาศ
เออนี่ อันนี้โกกีก็อันนี้ก็ได้นี่ อือเออย่อเออ อืม หมุนก็ได้นี่หมุน
สุดนี่คือบ่เคยเห็นสุดนี่ สุดใหม่บ่นี่ โอ้โห บอสกดดันบ่ครับมื้อนี้
เออก่อนแล้วบ่ฉันก่อนแล้วนี่นี่เขาก็ดีเขามาหากันแบบ เขาก็ต้องหันหน้ามาหากันกันเด้ แล้วก็ข้างหน้าได้ใช่ไหม เอาแค่นี้เรื่อง
คักขนาดครับ
เอาพ่อกับย่านั่นแหละคือไม่ต้องเฮ็ดนะ ไม่ต้องทำเหมือนแม่คือย่าตอนเนี่ยคือแม่เฮ็ดสิ เย็บแตกก็ได้แบบจิ้มอะไร
อุ้ย
ว้า บอด้วยบ่ได้อันนี้
กดดันบ่ตุ้ยมื้อนี้ตุ้ย
หืม
กดดันบ่
บัวครับอย่าไปย่างสาวทำนี้ไปย่าง
บ่แม่นบ่แม่น
ฮะ
ไอ้กดดันกับไอ้กดรัฐบาลนี่แหม โอ้ยเบิ่งเพิ่นหยอกกันอะหยังเกาะงู อืม คือบ่ย้านเนี่ยตุ้ย
โอ้
นึก
งู
เคเคมายืนคู่กันกันนะลูก อืม อืม
ทำอะไรได้
งูหยังอ่ะงูรัดบ่
หน่อยข้อแม่เลย
โอ้ยงูรัด <laughs> ก็สวยแต่ลูกมื้อนี้
เจ้าหนังอย่างเนี้ย
อืมนั่นเห็นนะเออ ไอ้ตุ้ย <laughs> ไอ้คอมเมนต์มีแต่ตะลิตนตุ้ยเมื่อคืนนี้
เดี๋ยวตัวถือร่างเกียร์
ก็ได้
เพื่อนอีกถือร่างเกียร์
ออกออกออกคนละ อืม แก้ว เอฟ ซี หายบ่นี่ เอาตุ้ย ตุ้ยมีเงินบ่นี่ อืม สุดใหม่โอ้จักหน่อยกับหมอลำเต็มตัว เบิ่งพี่น้องเอ้ย ได้มากบ่พี่น้อง เฮ็ดนาง เฮ็ดนาง เอ้ย เบิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะพอหอมปากหอมคอพี่น้อง อย่าคิด อย่าคิดว่าสิเฮ็ดหน้าที่เดียวพี่น้องเอ้ยเฮ็ด เฮาเฮ็ดครอบครัวล่ะ เบิ่งพี่น้องสั่งแต่งหน้ายากเป็นยากตั้งแต่มื้อเช้าล่ะ สุดท้ายก็ต้องมาเก็บกวาดคือ ว่าบ่ได้พี่น้องเพราะว่า มันเป็นอาชีพเราฮักนำแล้วก็
มองเห็น
มันก็ต้องมันก็ต้องเฮ็ดนะ
จ้า
คือนี่ล่ะนี่ล่ะพี่น้อง มัน มันฮักกันตรงที่ว่าเราบ่ได้เกี่ยงงานนะเราช่วยกันเบิดนะก็ญ้อนมันแน่นแฟ้นจั่งซี้ล่ะที่พี่น้องฮัก พี่น้องเอ็นดูก็ ก็จั่งซี้ล่ะครับผมเพราะว่าพวกเราเฮ็ด คือ มันก็เฮ็ดไปคือส่ำครอบครัวส่ำเฮ็ดนำกันไป เบิ่งแหน่ไอ้ช่างแต่งหน้าจ้างมาแต่งหน้าเดะพี่น้อง แต่มากวาดนี่คือเก่า
เราต้องทำความสะอาดเก็บกวาดสถานที่ทำงานของเราค่ะ
นี่ล่ะพี่น้องเราอยู่ได้ก็เพราะว่าสิ่งที่เราเฮ็ดอยู่เป็นกิจวัตรประจำวันนี่แหละครับ เอ้าใกล้แล้วแล้ว
ใกล้แล้วเหรอจ้า
แต่ว่าหมู่ถิ้มไปแล้ว
มูถิ่มไปแล้ว
<laughs>